สวัสดีค่ะวันนี้นะคะควีนจะพามาเชียร์แมนยูแล้วก็จะมารีวิวกะเพราเจ้าเด็ดย่านเลียบด่วนนะคะและซุปเปอร์เล้งรสแซ่บเดี๋ยวเราไปดูกันว่าระหว่างเชียร์บอลกับอาหารเย็นอะไรจะแซ่บกว่ากัน โอ้โห ยิงไปแล้วค่ะตอนนี้ โอ้โห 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 เป็นไงคะสุดยอดโอ้โห สรุปได้เนาะ
ได้สิ
แล้วเมื่อกี้ขาใครล้ำอะ
ขาขาของอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อค่ะอีกฝั่งหนึ่งนะโอเคโอเค
ใช่ โอเคตอนนี้ก็เป็นช่วงพักครึ่งนะครับต้องบอกว่าก็พักครึ่งจากการดูบอลฮะตอนนี้ดูบอลสนุกมากนะฮะตอนโรนัลโดยิงกันแล้วยิงทุกนัดยิงทุกนัดโอ้โห
เย้
นะเพราะงั้นสถานการณ์ก็ถือว่าสูสีแต่เชื่อว่าครึ่งหลังแมนยูจะกลับมาได้อย่างแน่นอนนะครับนะฮะเพราะงั้น เลยมากินก่อนนะเอ่อมีทั้งกะเพราเนาะมีทั้งเล้งแล้วก็มีทั้งนี่คืออะไรนะ น่าจะเป็นหมู น่าจะเป็นหมูแดดเดียวอ่า
หมูแดดเดียว นี่อันที่มีมันอย่างเงี้ยเด็ดเนี่ยมันมันอย่างเงี้ย
อ่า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 
อ่า
ลองต้องลองกินก่อน กะเพราเนาะ กะเพราเนื้อก็ถือว่าดีนะถือว่าก็ มีความเค็มๆมีความเผ็ด แล้วก็ได้กลิ่นอืมจะบอกยังไงดีได้กลิ่น
พริกไทยปะ
อืมตัวพริกไทย
เออเหมือนแบบได้กลิ่นพริกไทยอ่ะ
ขึ้นมารู้สึกว่าเสริมให้อร่อยขึ้นด้วยนะ
เป็นแบบส่วนผสมเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่อืมส่วนเล้งก็
อืม
พอเติมมะนาวเข้าไปก็ แซ่บนะแซ่บเลย ดีเลยดีเลย โอ้โหน่าจะละลายในปากจริงนะ
อื ม
เนี่ยตัวหมูเดียวก็อร่อยดีนะ
ใช่หมูแดดเดียวอร่อยอืมหมูแดดเดียวอร่อย
นะ อืม
กินคู่กับกะเพราอ่ะ คือแบบ
เข้ากันดีเข้ากันเข้ากันได้ดีเข้ากันได้ดี
สุดอะ หมูแดดเดียวกินคู่กับกะเพรานะทุกคนสุดสุดแล้วก็ซดด้วยน้ำเล้งอืม
ใช่เข้ากันได้ดีเลยทีเดียว
หมูแดดเดียวจะหมดแล้วนะ
<laughs> อร่อยดีอร่อยดี
เนี่ยจะหมดแล้วอืม นี่เล้ง เราจะให้ดูความเปื่อยของเล้ง นี่นะ ความแบบ เนี่ยอืมอือหือ ความเปื่อยความเปื่อย อืมความละลายความนุ่มนะ แล้วเราจะกินแบบ เพียวๆก่อนนะแบบไม่กินข้าวด้วยอะ กะเพรามันจะมีความเครื่องเทศ ถึงเครื่องเทศ รสมีความจัดแต่จัดแบบไม่ได้เผ็ดมาก เมื่อกี้ เราอะโชว์ความ ความละลายของเจ้าเล้ง เนี่ยมันใช้มืออะ อย่างเงี้ยได้เลยอะ มันเปื่อยมากอะความละลายของเล้งอะ คือมันแกะกินอย่างงี้ได้เลยอะความเปื่อยความละลายอะนะ อืม ทีเด็ดของเราอีกอันนึงก็คือ นี่จ้ะ หมูแดดเดียว เมื่อกี้ชิมไปแล้วเขาจะมีรสหวานหวานเค็มๆอืม ฟิน เนื้อแดดเดียวอะ ติดมันอันเนี้ยดีมากเลยนะแบบ มันปลายอะไรเงี้ยเนื้อติดมันแบบเนี้ย มันคือเนื้อหมูนะไม่ใช่เนื้อวัว เนี่ยกินกับข้าว อืม อร่อย เอากะเพราคลุกกับข้าวนะ อืม แก้มด้วยไข่ดาว ตอนนี้เราดูบอลไปด้วยนะวันนี้แมนยูเตะ ตอนนี้ปอกปาส่งให้โดแล้ว โดจะยิงไหมยิงไหมไม่ยิงครับไม่ยิงยิงยังไม่เข้าครับอืม เล้งละลายในปาก อันนี้ต้องลอง อันนี้กินคู่กันเด็ด ซุปเปอร์เล้งเขาเป็น signature อยู่แล้วต้องสั่ง ก็วันนี้นะคะรีวิวซุปเปอร์เล้งเลียบด่วนเจ้าเก่าเจ้านี้นะ พิกัดอยู่ตรง ติดกับฝั่ง we condo สมมุติว่าเราเข้าลานจอดรถไปแล้วใช่ไหมคะ เดินออกมาขวามือจะเจอร้านเลยตอนนี้ร้านเขาทำใหม่มีชั้นล่างแล้วก็มีชั้นบนถ้าเกิดว่าใครอยากได้บรรยากาศชิลๆ ขึ้นไปข้างบนได้เลยหรือว่าใครอยากจะ take home กลับบ้านก็ซื้อก็ยังอร่อยเพราะว่าอันเนี้ย take home กลับบ้านไม่ได้นั่งกินที่ร้าน ก็ท้าให้ไปลองว่ามันแซ่บไหมนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราไปเชียร์บอลกันว่าวันนี้แมนยูจะทำประตูได้หรือไม่นะคะโดจะยิงได้ไหมเรามาเชียร์โดกันดีกว่าสำหรับคลิปนี้ควีนต้องขอลาไปก่อนโดยิงแล้วเหรอ ยังยังชนเสาควีนต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ เย้